ก็ สวัสดีครับผมก็สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้มาค่ำนิดหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่า ฝนตกนะครับผมนี่นะครับ บรรยากาศฝนตกเพิ่งเสร็จนะครับผม ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับผมห้าโมงเย็นเนาะนะครับ ฝนก็ ตกลงมาโปรยปลายไม่หยุดเลยนะครับผมทางภาคตะวันออกของเรานะครับผมช่วงนี้ก็บางพื้นที่ก็ฝนตกนะครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมเรามาชมบอนสีที่ผมจะนำมาแบ่งปันในวันนี้ด้วยกันเลยนะครับผม ไปดูต้นแรกกันเลยนะครับผมต้นแรกก็จะเป็นนี่นะครับผมดารานพรัตน์นะครับผมสวยๆจึ๋งๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวเทพตัวแรของปีหกห้านะครับผมของต้นต้นปีเนาะนะครับผมนี่นะครับสวยงามมากครับผมน้องมีรูปหัวใจทรงไทยนะครับผมเรียวยาวนะครับนี่นะครับผมป้ายลึกๆแบบนี้หายากมากครับผมนี่นะครับ ดารานพรัตน์นะครับผม ต้นนี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งพรุ่งนี้นะครับผมไปรษณีย์ไทยนะครับผมส่งไม้ตรงปกนะครับผมถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะครับใครยังไม่มีพ่อแม่พันธุ์ในสวนนะครับผมต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมที่เราจะเก็บไปเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับนี่นะครับผมสวยจึงๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับผมไปดูต้นถัดไปนะครับผมต้นถัดไปก็จะเป็นนี่นะครับผมไม้แลไม้เทพปีหกห้านะครับผมเพชรพระนครนะครับผมนี่นะครับใบใหม่ล่าสุดน้องก็ป้ายนะครับผมเห็นไหมครับสวยงามมากครับผมใบเลี้ยงก็ป้ายสวยงามนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงน้องก็จะเปิดอีกใบหนึ่งสองใบนะครับผมน้องก็จะป้ายสีชมพูสีแดงให้เราชมนะครับผมฮับฮับเลยนะครับนี่นะครับผมน้องมีชื่อว่าเพชรพระนครนะครับผมต้นแม่หรือว่าต้นพี่เขาก็อยู่ในตู้ใหญ่โน้นพี่ๆเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับผมได้ถ่ายให้ชมหลายครั้งแล้วเนาะนะครับผมเพชรพระนครนะครับผมต้นนี้เปิดอยู่ที่นะครับผม สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมใครสนใจใครยังไม่มีพ่อแม่พันธุ์นะครับผมต้นนี้ก็น่าเก็บไปเป็นพ่อแม่พันธุ์มากนะครับผมเพราะว่าน้องป้ายสวยนะครับนี่นะครับผมนี่นะครับยอดใหม่หลอดใหม่น้องก็แทงมาแล้วนะครับผม ต้นนี้ก็เปิดราคา สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมใครสนใจก็อย่าลืมทักมานะครับ โอเคครับผมไปชมต้นถัดไปนะครับผม ต้นนี้ก็จะเป็นทรัพย์พูนผลนะครับผมต้นนี้ติดจองแล้วนะครับผมนี่นะครับ พี่ผู้ใหญ่ใจดีจองไว้นะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงผมค่อยมาชมกันนะครับผมว่าน้องก็จะเปิดหน้าสวยงามแค่ไหนนะครับผมต้นนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นไม้หน่อนะครับผมแยกหน่อออกมาจากทรัพย์พูนผลนะครับน้องป้ายสวยงามมากครับผมจึงตั้งแต่ใบแรกเลยนะครับ โอเคครับผมไปชมต้นถัดไปนะครับผมต้นนี้ก็จะเป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์นะครับต้นนี้นะครับผมน้องด่างแดงสีชมพูสวยๆเลยนะครับผมต้นนี้นะครับผมเปิดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับราคารวมส่งนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมณเมืองนนท์ต้นนี้นะครับผมหลอดใหม่น้องมาแล้วนะครับเห็นไหมครับหลอดใหม่สวยงามมากครับผมต้นนี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมณเมืองนนท์นะครับ โอเคครับผมไปชมต้นถัดไปนะครับผมวันนี้ก็รีบไปรีบมานิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าบรรยากาศค่ำแล้วนะครับผมทางระยองของเรานะครับนี่นะครับผมบรรยากาศก็ตั้งเขาเหมือนฝนจะตกทุกทีเลยนะครับผมก็เลยต้องรีบพาพี่ๆเพื่อนนะครับผมมาชมบอนสีรีบมารีบไปนะครับผม <laughs> โอเคครับผมไปชมต้นถัดไปนะครับผมต้นนี้ก็จะเป็นโวเคโนนะครับผมโวเคโนใบใหม่ล่าสุดน้องสวยงามมากครับผมนี่นะครับน้องป้ายแดงฮับฮาบแบบนี้เลยนะครับผมโวเคโนต้นนี้นะครับผมน้องป้ายให้เราชมแล้วนะครับผมต้นนี้ก็เปิดอยู่ที่นะครับผม สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆเพื่อนๆมีหรือยังกันครับผมนี่นะครับโหยอมรับว่าต้นนี้สวยจริงๆใบใหม่ล่าสุดน้องป้ายฮาร์ปเลยนะครับผมเห็นไหมครับน้องป้ายฮาร์ปนะครับผมแล้วก็อมชมพูนะครับผมมีโอรสขอบใบด้วยนะครับผมอุ้ยสวยนะครับผมต้นนี้สวยนะครับผมสวยกว่าต้นแม่พันธุ์ผมอีกนะครับผมนี่นะครับต้นแม่พันธุ์เขาก็ยังป้ายน้อยนะครับผมเห็นไหมครับนี่นะครับผมเขาก็ยังป้ายน้อยนะครับผมแต่ว่าต้นแม่พันธุ์ผมชอบป้ายนิดๆนะครับผมผมไม่ชอบป้ายเยอะเวลาที่ไปทำจำนวนแล้วน้องก็จะโตไวนะครับผมแล้วก็ไม่เผือกนะครับผมส่วนใครที่ชอบแบบว่าสวยๆเลยนะครับผมต้นนี้นะครับผมรับไปเลยนะครับผมสวยมากนะครับน้องก็ไม่ได้ป้ายมากนะครับผมเห็นไหมครับน้องป้ายใบล่าสุดนี้ป้ายฮับฮับมานะครับผมขอบโอรสขอบใบนะครับผมเห็นไหมครับสวยงามมากครับผม สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมใครสนใจเนาะโวเคโนนะครับผมเมื่อเช้านี้ก็ไปชม พี่ๆเพื่อนๆไลฟ์อยู่นะครับผมก็ก็เปิดในราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมโวเคโนนะครับผมเนาะนะครับผมโวเคโนก็แปลว่าภูเขาไฟระเบิดนะครับผมนี่นะครับเขาก็เริ่มระเบิดภูเขาไฟออกมาแล้วนะครับผมแดงสวยงามมากครับผมนี่นะครับ โอเคครับผมใครสนใจก็อย่าลืมทักมานะครับไปชมต้นถัดไปนะครับผมต้นถัดไปก็จะเป็นนี่นะครับ มณีล้อมเพชรนะครับผมนี่นะครับ มณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับผมน้องมีความสวยงามหลอดใหม่น้องก็มาแล้วนะครับผมหลอดใหม่น้องสวยงามมากนะครับผมนี่นะครับไม่ต้องเอาไปลุ้นป้ายเลยนะครับผมต้นนี้เขาป้ายเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับเขาป้ายฮับฮับครึ่งใบนะครับผมบางท่านก็ไปซื้อต้นที่เขายังไม่ป้ายเนาะราคาน้องอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับผมราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหลัก ร้อยหลักเจ็ดแปดร้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมต้นแบบนั้นก็น้องเขาไม่ได้ป้ายนะครับผมต้องเราต้องดูด้วยนะครับผมเราต้องแยกออกนะครับผมว่าต้นไหนป้ายไม่ป้ายแล้วก็ต้นไหนราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะนะครับผมเราจะเอาราคาต้นที่ไม่ป้ายมารวมกับต้นป้ายก็ไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องดูหน้าไม้ด้วยนะครับผมว่าต้นไหนเขาเทพไม่เทพนะครับผมนี่นะครับต้นเทพๆก็ต้องมีความป้ายที่สวยงามนะครับผมไม่ต้องไปลุ้นนะครับผมเห็นไหมครับน้องมีความป้ายสีชมพูฮับฮับนะครับผมเห็นไหมครับผมสวยงามมากครับต้นนี้เปิดอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมราคาจับต้องได้นะครับผมนำไปแบ่งปันไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ไว้ในสวนนะครับผมหลอดใหม่น้องมาสวยงามนะครับผมนี่นะครับน้องป้ายสีชมพูแดงฮับฮับแบบนี้นะครับผมต้นนี้เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะครับเพราะว่าน้องไม่ป้ายเยอะนะครับผมแต่ถ้าน้องป้ายเยอะน้องก็โตเหมือนกันแต่ว่าน้องก็จะโตช้านะครับผมแต่ว่าถ้าต้นแบบนี้น้องก็จะโตไวนะครับผมแล้วก็ไว้ทำจำนวนเป็นพ่อแม่พันธุ์ในสวนต่อไปนะครับผมโอเคครับใครสนใจก็อย่าลืมทักมานะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับผมสวยๆจึ้งๆแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับความสวยนะครับ โอเคครับผมไปชมต้นถัดไปเนาะราคาเบาๆกันบ้างนะครับผมราคาเบาๆกันบ้างนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดครับผมใครยังไม่มีเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมต้นนี้นะครับผมเปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเมืองเกาะเกร็ดนะครับ โอเคครับผมไปดูต้นถัดไปนะครับผมโอ้นี่ก็จะเป็น รัตนรุ่งเรืองนะครับผมอู้หนองป้ายสวยนะครับหนองป้ายสวยทุกใบใบล่าสุดก็สวยนะครับผม ชมไปเรื่อยๆนะ เราผม ผมก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับผมโวคาโน่เนาะนะครับผมไม่ ไม่จักกระเห่อเลยนะครับผม วนไปวนมาก็โวคาโน่อยู่นี่แหละนะครับผมก็เห่อนิดนึงนะครับผมไม้แหลไม้เทพเนาะนะครับก็มีความสุขนะครับผมในการเลี้ยงบอนสีเนาะนะครับผม โอ้ใบใหม่มาแล้วนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดนี่นะครับผม ตัวเทพของเรานะครับโอเคครับผมไปชมต้นถัดไปเนาะนะครับผมว่ามีต้นอะไรบ้างที่จะแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นศิลานักปราชญ์นะครับผมศิลานักปราชญ์เนาะนะครับผมสวยงามนะครับผมต้นนี้เปิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับศิลานักปราชญ์แยกเขี้ยวนะครับผมตัวนี้แยกเขี้ยวนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็เปิดสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมศิลานักปราชญ์แยกเขี้ยวนะครับผม นี่นะครับน้องยังไปป้ายมากนะครับผมโอเคครับผมเราไปชมตู้นั้นกันนะครับผมที่ผมแยกหน่อไว้เนาะไปดูราคากันนะครับว่าผมเปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ๆเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมช่วงเย็นก็ เปิดตู้ไว้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องเปิดโอ้ไม่ต้องปิดเนาะนะครับผม <laughs> พูดผิดพูดถูกลิ้นรัวไปหมดแล้วนะครับผม <laughs> บรรยากาศฝนตกนะครับโอเคครับผม มาชมนี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบต้นจออ๋อไม่ใช่ต้นจอมนะครับผมก็คือแบบผมได้แยกหน่อออกมานะครับผม น้องเขาก็จะแบบ <laughs> ตกใจหน่อยนิดนึงนะครับน้องก็ยังไม่ฟื้นเนาะนะครับผมก็รอสักวันสองวันนะครับแต่ว่าไม่ได้ผ่าหัวนะครับผมเนื่องจากว่าผมไม่มีเวลาเนาะนะครับผมแล้วก็ไม่มีตู้ใส่นะครับโอเคครับผมเราก็มาดูกันเลยนะครับผมต้นแรกนะครับผมที่ผมจะนำมาแบ่งปันเนาะนี่ก็จะเป็นไม้แยกหน่อของศิลานักปราชญ์นะครับผมต้นนี้นะครับผมก็แบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใครสนใจเนาะเป็นไม้หน่อนะครับผมเป็นไม้หน่อของศิลานักปราชญ์นะครับผมน้องป้ายประมาณนี้นะครับผมป้ายสวยครับผมต้นเท่านี้ประมาณนี้ป้ายใบแรกก็ป้ายสวยงามเลยนะครับผมต้นนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ไปชมเมืองเกาะเกร็ดกันครับผมมีพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี สนใจเมืองเกาะเกร็ดอยู่เนาะนะครับผมนี่เป็นเมืองเกาะเกร็ดแยกหนอนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับ ใบนี้ก็สวยใบนี้ก็สวยนะครับผมหลอดใหม่มาน้องก็สวยนะครับผมน้องไม่ด่างมากนะครับผมเห็นไหมครับน้องมีความด่างพอดีสวยนะครับผมต้นนี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดแยกหนอนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีต้นนี้นะครับผมเมืองเกาะเกร็ดเหมือนกันครับผม ต้นนี้นะครับผมเปิดอยู่ที่นะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแยกหน่อเนาะน้องมีใบเดียวนะครับผมก็เลยราคาน้องลดลงมานิดนึงนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ นอกนั้นก็ยังไม่โตเต็มที่นะครับผมโอ้มีนี่นะครับผมสาวนครชัยศรีนะครับผมสาวนครชัยศรีต้นแม่พันธุ์ นี่นะครับผมน้องสวยมากนะครับผมต้นแม่พันธุ์ สาวนครชัยศรีต้นนี้ขอบทองนะครับผมเห็นไหมครับสาวนครชัยศรีนะครับผมต้นนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสาวนครชัยศรีสวยๆแบบนี้เลยนะครับจึงๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเพิ่งแยกหน่อออกมานะครับผมเป็นไม้แยกหน่อเนาะนะครับผมขอราคานิดนึงนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาช่วยอุดหนุนในสวนทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับผมและก็ขอให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมพูดผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ